รูเบน อโมริม กุนซือชาวโปรตุเกสของ manchester united ยังคงเผชิญความยากลำบากในตำแหน่งเฮดโค้ชคนใหม่ พร้อมสร้างสถิติเลวร้ายอย่างหนักครับหลังจากพาทีมพ่ายวูฟแฮมตันวอนเดอร์เลอร์2-0 เมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ 26 ธันวาคมที่ผ่านมา รูเบน อโมริมเฮดโค้ชคนใหม่ของ manchester united ยังคงไม่สามารถสร้างผลงานได้ตามที่แฟนบอลคาดหวัง หลังพาทีมออกไปเยือนก่อนจะพ่ายให้กับวูฟแฮมตัน โดยที่เกมนี้ครับบรูโน่ แฟร์นันด์กัปตันทีมโดนไล่ออกจากการได้ 2 ใบเหลืองตั้งแต่ต้นครึ่งหลัง ความพ่ายแพ้ในครั้งนี้ไม่เพียงแต่สะท้อนถึงฟอร์มที่ยังไม่เข้าที่ของทีมปีศาจแดง แต่ยังตอกย้ำความล้มเหลวที่ทำให้เขานั้นมีสถิติการคุมทีมในพรีเมียร์ลีกที่เลวร้ายยิ่งกว่าเอริค เทนฮาก โดยข้อมูลล่าสุดครับระบุว่ารูเบน อโมริมพาทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงเล่นในพรีเมียร์ลีก 7 นัดแรก โดยเก็บชัยชนะได้เพียง 2 นัด เสมอ 1 นัด และแพ้ถึง 4 นัด ซึ่งถือเป็นสถิติที่แย่สุดๆสำหรับการเริ่มต้นของเฮดโค้ชคนใหม่ ซึ่งนั่นเท่ากับว่าครับอโมริมมีผลงานการคุมทีมในพรีเมียร์ลีกแพ้ไปแล้ว 4 นัด จากเวลาแค่ 7 นัดเท่านั้น ซึ่งในสมัยของเอริค เทนฮากครับกว่าจะแพ้ไป 4 นัดเนี่ยต้องเล่นไปแล้วถึง 13 นัด ซึ่งนั่นหมายความว่าเร็วกว่าการถึง 6 นัดเลยทีเดียว